หลายคนคงคิดว่า เอ๊ะ ทำไมฉันขายประกันไม่ได้เหมือนคนโน้นคนนี้ ฉันทำอะไรก็ไม่ดีเท่าคนโน้นคนนี้ โอ้ ง่ายนิดเดียวลูกขา ถ้าลูกไม่ขาดสี่ข้อนี้ ลูกทำได้ดีแน่นอน ลองดูนะคะ พุทธเจ้าตรัสอิทธิบาทสี่เอาไว้เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว หนูลองเปรียบเทียบดูซิว่าหนูขาดจุดไหน คือข้อที่หนึ่ง ฉันทะ ข้อที่สอง วิริยะ ข้อที่สาม จิตตะ ข้อที่สี่ วิมังสา ฉันทะวิริยะจิตตะ หนูคงนึกพอนึกออกเนาะ แต่วิมังสาเนี่ย หนูต้องเข้าใจว่าการใช้ปัญญาไตร่ตรองตรวจสอบงานที่ทำ อ่ะ แปลให้เลยก็ได้ ฉันทะคือต้องรักในงาน มีความรักความพอใจที่เราทำอยู่ ไม่ใช่ทำไปวันๆฉัน เมื่อไหร่จะหมดเวลานะ โอ้ อันนี้ โนเลยค่ะ โนเลยค่ะ ไม่สำเร็จแน่นอน สำเร็จก็แบบงูงูปลาปลาเนาะลูกเนาะ วิริยะก็คือความเพียร จิตตะก็คือความพอใจจดจ่อความเอาใจใส่ในงานที่ทำ ถ้าลูกมีสี่ข้อนี้อย่างเพียบพร้อม อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรที่ลูกจะทำไม่สำเร็จ โอเคไหมคะลูกขา ลูกๆต้องย้อนดูตัวเอง ทบทวนว่า เออ ฉันต้องขาดแน่นอนเลย ถ้าฉันทำไม่ได้ดี พระพุทธเจ้าเข้าใจจิตเรานะคะว่าคนสำเร็จทางโลกเป็นอย่างไร ต้องทำอย่างไร คนสำเร็จทางธรรมต้องทำอย่างไร ถ้าอยากสำเร็จต้องเชื่อฟังพระองค์ เพราะพระองค์เป็นผู้เก่งที่สุดในโลก โอเคนะคะลูกขา หวังว่าแม่จิ๊บคงได้ร่วมงานกันกับลูกๆนะคะ ทักเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วตามที่แม่จิ๊บขอก็คือสูงสุดก็คือขอเบอร์โทรศัพท์นะคะ กล้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แม่จิ๊บก็ทำเพจมาตั้งแต่ก่อนโควิดสองปีนี่มันเจ็ดปีแล้วมั้งเนี่ยเนาะ ก็ยังอยู่รอดปลอดภัย <laughs> ถ้าใครทักมาก็ไม่ เอ่อ ไม่ต้องเสียใจ ถ้าเราคือฟังแล้วทำไม่ได้เนี่ย มันไม่เป็นไรแค่เพียงมาฟังดูก่อนแล้วค่อยสมัคร ถ้าเราทำไม่ได้เราก็จากกันด้วยดีนะคะ เขาบอกว่าศีลไม่เสมอเราก็ไม่ได้เจอกัน ถ้าศีลเสมอเราก็เจอกันและอยู่ด้วยกันได้นานนะคะทุกขา หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกันนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้แม่จิ๊บจะให้ท่านผอ.สุนัยโทรกลับค่ะ หนูไม่ต้องโทรถามก็ได้ เพราะว่าอาจจะเปลืองเงินหนูนะคะ ผอ.สุนัยมีหน้าที่ที่จะ อ่า พูดถึงรายละเอียดต่างๆที่ลูกอยากรู้นะคะ ขอทุกคนโชคดีนะคะ บายค่ะ